ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตั้มพลอยขวัญนะครับ ครั้งที่แล้วตั้มรีวิว Fortuner นะ เป็นเกียร์ออโต้สีดำไป มีลูกค้าหลายคนโทรมาบอกมาไม่ทันนะครับ มีอีกไหมนะครับ วันนี้ตั้มจัดมาอีกหนึ่งคันนะครับนะ เป็น Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ G นะครับ ขับ สี่ ปี สองพันห้า สองพันหก ออกห้างราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท พลอยขวัญขายเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่สนใจรถสามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ชื่อว่ารถบ้านพลอยขวัญ และผมยังมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรมาได้เลยที่รถบ้านพลอยขวัญ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่แอดรถบ้านพลอยขวัญ และตั้มพลอยขวัญ เรามีทีมงานมืออาชีพ คอยตอบให้คำถามและฝากช่อง YouTube ของเราด้วย รถบ้านพลอยขวัญ หรือช่องตั้มพลอยขวัญ ทุกช่องทางนะอ่ะยุคหนึ่งนะครับ เป็นรถที่ขายดีมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะณปัจจุบันก็ยังไม่พอขายอยู่ดีนะครับ มามาไวไปไวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอ่ะเอกลักษณ์ก็คือดูนะครับ ตาโตโยต้ามีจมูกแบบนี้นะฮะ มีเทอร์โบอยู่ในตัวนะครับอ่ะเรามาดูโครงสร้างกันก่อน มาอ่ะแผ่นกันความร้อนนะ ฝากระโปรงนะ คือต้องบอกก่อนรถมาสิบกว่าปีนะ รถมีการทำสีมาบ้างนะครับนะครับอ่าดูโครงสร้างนะครับเนี่ยเห็นไหมแก้มขวามาปกตินะครับอ่ะจนมาถึงคาน เรามาดูเห็นไหมแผ่นเพจยังอยู่ ยังอยู่ความปกติอยู่นะครับอ่าแก้มแก้มซ้ายอยู่ปกตินะฝากระโปรงเห็นไหมฝากระโปรงมีการเก็บสีมานะครับผมมาพอเป็นเรื่องปกติ ที่สำคัญคันนี้นะ ได้ไปเลยครับแม็กยี่สิบนะครับ ขอบใหญ่ๆเต็มล้อแบบนี้นะครับ ที่สำคัญยางมาปี สองพันยี่สิบสอง ยางเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับนะเจ้าของดูแลมาดีพอสมควร เพราะอะไรไหมยางเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วเพิ่งเอามาขายนะครับ แล้วพร้อมแม็กนี้ให้ไปเลยนะครับ ไม่มีการถอดไม่มีอะไร มาซื้อได้ได้แบบนี้ดูยางฮะดอกยางแต่งตึงอยู่เลยไหมถ้าเป็นสาวๆคือยังอ้อๆอยู่นะครับ มาเอกลักษณ์นะครับก็มานี่ครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะอ่ามาเห็นไหม แล้วราคาจับต้องได้ด้วยนะครับผมบอกให้เลยราคาไม่ได้แรงด้วย นะฮะโอ้โหนะฮะ ดูฮะสวยงาม นะครับผมสวยงามมา มาดูซับด้านในนี้มั่ง นะเห็นไหมซับประตูปกติเห็นไหม ซับประตูปกติ ด้านนี้ล่ะอ่าด้านนี้ปกติ เห็นไหม มา ข้างในจะเป็นเบาะสีครีมนะครับผม อ่ะมาดูแถวสอง เหมือนเดิมครับสองมือสองมือนะครับอ่ะเอามือลูบนิดนึงเห็นไหมจับไปก็จะนุ่มๆนะฮะอ่า เรามาดึงดูบ้างนะครับเห็นไหม แหมขึ้นสวยๆเลยนะครับขึ้นสวยๆ อ่าอ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวเปิดไว้ก็เปิดไว้รอกันเลย มา มาดูท้ายนะครับท้ายของความเอกลักษณ์ก็คือ ก็จะมีตา Fortuner นะครับอ่าอย่างตัวเนี้ย เป็นเป็นขับสี่เกียร์ธรรมดานะครับก็จะบ่งบอกคือเป็นเอกลักษณ์ที่เรารู้กันก็คือเป็นตัว G นะครับถ้าเป็นตัว V ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังสองตัวนะครับอ่าเปิดมาดูเห็นไหมเป็นโช้คแอร์ตัวนี้ยังเป็นแอร์ข้างอยู่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับที่ Fortuner เริ่มต้นก็คือจะมีแอร์ข้างอยู่นี้ เดี๋ยว เบาะเอกลักษณ์ก็คือเนี่ยเหมือนกันครับเปิดข้างชอบชอบแบกไว้ข้างนะครับอ่า อ่า เห็นไหมฮะ อุปกรณ์ยังอยู่ครบชุดนะครับ โอ้แอร์หน้าสั่นอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตลองขึ้นนวดนะ โหนี่ใส่กางเกงแน่นไปด้วย ปึ๊บ แม่เครื่องเสียงเพราะด้วยนะ โอ้แอร์แอร์เย็นมากเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยฮะ ใครที่กำลังหารถนะครับบอกให้เป็นรถสไตล์นี้นะครับที่สามารถลุยได้แล้วขึ้นเขาก็ดีนะครับ ขับสี่ก็ได้นะครับ แอร์ก็เย็น บรรทุกคนก็ได้เยอะ ของก็วางได้เยอะนะผมบอกให้รีบเลยครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอน มา เช่นเดียวกันนะครับข้างนี้ก็มาพร้อมแม็ก นะครับ เหมือนกันเห็นไหมสี่ล้อเหมือนกันหมดนะครับยางเปลี่ยนเหมือนกันหมดนะ แล้วคันนี้มีแอบติดเครื่องเสียงนิดๆ power หน่อยๆดึงเลยครับดึงเหมือนเดิม เห็นไหมดึงเหมือนเดิม นะขึ้นสวยๆเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ปกติผมจะดึงแต่ตรงนี้ให้นะฮะวันนี้ดึง นะฮะ การขึ้นของเขานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เปิดอย่างนี้นะ อ่า แล้วมีมีตัวล็อกตรงนี้ อ่าผลักขึ้น ตรงนี้ก็สามารถขึ้นได้นะครับ เวลาเราขึ้นขึ้นทางนี้ไม่ใช่ขึ้นจากท้ายนะ นะเราก็ขึ้นเดินตรงนี้ นะเบาะก็ปักผลักขึ้นไปได้ เผื่อกรณีถ้ามีของเราก็เอาเบาะอ่าเดี๋ยวกล้องตามผมมา เวลามีของเนี่ย เราก็เอาเบาะไว้ข้างนี้ครับเรียงของนี้ได้ถ้าในกรณีของที่เยอะนะครับ แต่สมมติไม่มีเราจะบรรทุกคน อ่า เราก็ผลักเลยฮะ อ่า แม่ แอร์ถึงนะ นั่งตรงนี้ก็เย็นอยู่นะ แอร์เย็นเย็นฉ่ำเลย มา เป็นเบาะหนังสีครีมนะ มา เดี๋ยวดูด้านนี้ ดูนะครับซับด้านในยังอยู่ปกติเห็นไหมอยู่ปกติ นะ ที่คันคันนี้ผ่อนเบาๆผ่อนไม่แพงเลย นะ ดึงดูได้เลยนะครับ อืมเห็นไหม ดึงดูได้สวยๆงามๆ แม่เสียงมันเพราะจริงๆนะ นะคันนี้ก็ติด power มาหน่อยๆนะได้ไปได้เครื่องเสียงไปด้วยนะครับ
ล่องลอยในน้ำลำพัง
เห็นไหม
ได้เห็นเธอเป็นประจำ
แต่คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวกล้องไม่รู้กล้องแข่เห็นไหม อ่า ตัวนี้ก็ปรับได้แค่นี้เนาะ ดูนะครับ เกียร์ ถ้าเราขับสี่เราก็เข้างี้ นะครับ มีเกียร์ตัวน้อยเขาเรียกเกียร์ตัวน้อยนะครับ เราก็เข้าเกียร์ตัวนี้ขับสี่ สมมติถ้าเราจะขับสองเราก็ขับไปเลยขับออกออกตัวได้ปกตินะ เข้าเกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปเลยนะครับ แต่สมมติถ้าเราจะขับสี่ขึ้นเขาเราก็เข้าไว้เลยครับ เลือกขับได้ นะครับ นะเดี๋ยวไปจัดโปรโมชั่นให้ดีกว่า ครับผม Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ G นะครับ ขับสี่ ปี ศูนย์ห้าจุดศูนย์หก คันนี้ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ตามแนะนำเลยครับ อยู่ไม่นานแน่นอน มาพร้อมเครื่องเสียง พร้อมแม็กได้ไปครบชุดเลยนะครับ ราคาป้ายแดงออกห้างนะณตอนนั้นนะครับ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้มือสองรถบ้านพลอยขวัญขายเพียงนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ผิดครับ ผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาทด้วยนะครับนะผ่อนไม่เกิน แปดพัน บาท และอีกอย่างลูกค้าที่สนใจจะซื้อสดต่างจังหวัดสามารถมาได้เลยครับนะเราก็ขายครับซื้อสดเราก็ขายนะไม่ใช่จัดไฟแนนซ์อย่างเดียว อยากเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับนะทุกๆคนทุกๆอาชีพที่อยากสนใจอยากได้รถนะโทรหาเลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะครับนะหรือว่าจะโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ คือเบอร์ตั้มโดยตรงนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็คือ Facebook นะ YouTube TikTok ได้หมดนะครับ ถ้าติดต่อไปแล้วนะ ไม่มีแอดมินตอบมานะครับ ให้โทรหาตั้มโดยตรง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ หรือว่าช่องตั้มพลอยขวัญ YouTube พลอยขวัญนะครับ รับรองตั้มตอบรวดเร็วทันใจโทรศัพท์โทรได้ตลอดนะครับ ลูกค้านะครับ ใครที่ถือบัตรแคมเปญอยู่นะครับ ถือบัตรวีซ่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นมาสเตอร์วีซ่า สิบสอง รอบบินแล้วนะครับ เพียงคุณ มานะครับนะลงทะเบียนไว้คุณได้สิทธิ์เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถออกรถได้ โดยที่ไม่ต้องขอเอกสารการเงินต่างๆนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่สวยงามมากนะครับ เป็นแคมเปญที่แบบน่าใช้นะครับ และยังมีใกล้แล้วนะครับ โปรโมชั่นที่พลอยขวัญช่วยผ่อน หมดสิ้นเดือนนี้แล้วนะ อย่างที่บอกครับ ช่วยผ่อนหนึ่งปีนะครับ ไม่มีที่ไหนช่วยพลอยขวัญนี่แหละช่วยครับ ลูกค้าทุกท่านที่ดูคลิปอยู่นะครับ ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่ตั้มจะนำรถอะไรมาเสนอนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ท่านกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า เรามาดูคลิปต่อไปครับว่าตั้มจะนำรถอะไรมาเสนอ สวัสดีครับ
อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง